โอแล้วครับ ใช้ได้3 วัน
โอ้โมแล้วเนาะ
ครับตอนนี้ใช้ได้3 วัน
โอ้
ใส่แล้วเปิดไปได้3 วันเลย
ครับ DIY มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับเนี่ยที่ใช้ DIY
อันนี้ก็แบตที่ใช้กับสว่าน
อ๋อ
ไฟฟ้า
เป็นแบตลิเธียมอะนะ
ใช่
คนหนึ่งดี แต่เสียที่แกเป็นคนขี้บ่น
อันนี้เป็นจักรยาน ธรรมดานะครับ ซึ่งเป็น DIY ให้มันเป็นจักรยานคาราโอเกะนะครับคันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าซึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะ
DIY โอ้เหรอ
อันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้า
ตา จน
อ๋อคุณตา
ไร จนขา มันหัก ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่
โอ้โห
ไฟเลี้ยวมี
ครับ สนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ
ซ้ายขวา
ช่างวิรัตโอบีไปทุกที่เลย
ใช่ถ่ายทุกอย่างถ่ายหมด
แล้วไปยังไงมาไงถึงมาเป็นช่าง
คือช่างนี่เป็นมาก่อนช่างซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียนมาก่อน
ไฟฟ้า อ๋อ ครับ
หน้ามันเนี่ย เอามาวิวติด ที่เก็บเพิ่งจะมาขี่ได้เก็บไว้ตั้งนานแบตมันหมด
DIY ครับ รถจักรยานไฟฟ้า
ง่ายๆ
อันนี้ทำไว้จำหน่ายหรือว่าทำไว้
ทำไว้ขี่มาเพื่อไปปั่นทัวริง เนี้ย ปั่นแบบ โดย
อ๋อ มันขับเคลื่อนล้อหน้า